่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวจรทั้งหลายสําหรับวันนี้ก็มาปรารบกันเรื่องอาหารเรปริโกได้สัญญาคำว่าอาหารเรปริโกได้สัญญานี้แปลว่าเราพิจา,ารณาหันมาเป็นของปฏิกูล สำหรับพระกรรมฐานกองน,นี้องค์สมเด็จพจนสีสอนไว้สำหรับบคุคคลผู้มีจริตเป็นพุทธ,ธจริตก็คือเป็นคนฉลาดเช่นเดียวกับทรงสอนทาสี่รูปสมานุสติกรรมฐานมรณานุานานสติกรรมฐานเพราะว่าในบคุคคลผู้มีความฉลาดนี้องค์สมเด็จพจนสีให้กรรมฐานไว้สามอย่าง เออหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานสองอาหาเรปฏิโกสัญญาสามจตุธาตุกรรมฐานสีสอุปสมานุสติกรรมฐานสอย่างด้วยกันสำหรับคนฉลาดกรรมฐานสอย่างนี้คนโง่ไม่เกี่ยวแต่ว่าท่านในตอนต้นโง่แล้วต่อมาฉลาดแล้วใช้ได้ ถ้ายังมีความฉลาดไม่พอห้ามใช้ที่ห้ามในใครห้ามอาตมาห้ามเองพระพุทธเจ้ายังไม่ห้ามพระพุทธเจ้าไม่ทรงห้ามแต่ว่าไม่ทรงประทานให้ทั <c oughs> ้งนี้เพราะอะไรเพราะถ้าว่าคนโง่ไปใช้ข้าวมองไม่เห็นมองมองไม่เห็นก็จะเกิดอาการกลุ่มกลุ่มแล้วดีไม่ดีก็จะไปโกรธพระพุทธเจ้า ว่าของดีแท้ๆท,ทาไมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังกล่าวว่าเป็นของไม่ดีในที่สุดก็จะเลยนึกด่าพระพุทธเจา้า้นมามันก็จะซวยกันใหญ่เป็นอนั้นมาองค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ทรงประทานให้ก็อย่าเพิ่งใช้ถ้ายังคิดว่างโง่อยู่แต่ก็แปลกนะถ้าคนใดมีความรู้สึกตัวว่างโง่พระพุทธเจ้าก,กล่าวว่าบคุคคลนั้นฉลาดแล้ว แต่คนใดมีความทนองตนว่าฉลาดอย่างพระเทวทัตพระพุทธเจา้าสมองโง่ใหญ่เป็นบรมงโง่ก็เพราว่าพระเทวทัตท่านเป็นผู้ทรงฌานโลก,กีแต่ว่าจะไปปกครองพระอรหันต์เป็นอนา้นที่เป็นอ้นารู้กันได้ว่าพระอรหันต์คือหรือว่าพระอริยเจ้าก,ก็ดีพระผู้ทรงฌานก็ดีไปอยู่ในในที่ไหนก็ดีถ้าหากว่าไปอยู่กับ พระที่เป็นปุถุชนคนที่หนานแน่นไปด้วยกิเลสพระผู้นี้จะถูกพระผู้นั้นเฉดออกจากสถานที่เกลียดเขาเกลียดเขาอยู่กับเขาไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าขัดคอเขาความจริงท่านไม่ได้ไปเขาไม่เข้าไปขัดคอด้วยความจริงใจแต่ว่าปฏิปทาเขานั้นนนท่านนั่นแหละเข้าไปขัดคอเขาคือมีปฏิปทาไม่เหมือนกันเพราะพระ ผู้ทรงฌานยังมีฌานทรงอยู่คนดีแลื่เข้าถึงความเป็นพระอริยเจากก้าคนดีพระทั้งหลายเหล่านี้ท่านไม่สะสมในทรัพย์สินเป็นนักเสียสละเป็นนักเกื้อกูลกับให้แกสังคมแต่สําหรับท่านที่มีความนิยมในทรัพย์สินคือเป็นชาวพวกโลกีวิสัยกําลังใจยังสั่งสมอยู่ก็เลยไม่ชอบใจท่านพวกนี้เห็นว่าเป็นการทําลายความดีของตน นี่พระอริยเจ้าในศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพลโดนพระผู้นี้เล่นงานปนปีมันนับไม่ทนไม่ว่าที่ไหนมีที่นั่นเว้นไว้แต่ว่าท่านจะของถิ่นผู้นั้นท่านจะมีใจเป็นธรรมถ้ามีใจเป็นธรรมท่านก็เห็นด้วยแกการกระทําของพระอริยเจ้าทุกประการที่พูดมานี่ไม่ได้บอกว่าอาตมาเป็นพระอริยะนะเท่าที่เห็นมา บางท่านมีอุปนิสัยคล้ายพระอริยเจ้าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่ทราบเพราะว่าไม่สั่งไม่สมไม่กอบไม่โกยได้ถ้าเขาได้ลับสการะมาเท่าไรก็แจกจ่ายไปเท่านั้นเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ทําให้เป็นประโยชน์แก่สังคมสมาคมแต่ว่าคนที่รับนั่นแหละ ดีไม่ดีก็ระดมคําแช่งคําด่คา,าคำนินทาสนเสริญดีไม่ดีก็จะไล่ไปจากที่อันนี้มีเยอะทุกสถานที่แม่แต่ครูบาศีวิชัยท่านจะเป็นอะไราอาตมาก็ไม่ทราบแต่ว่าจริยาของท่านน่ารักคล้ายพระอริยเจ้านี่นี่ไม่ได้พยากรณ์ฟังให้ดีว่าคล้ายๆกันมีนักเป็นนักเสียสละ แนหลวงปูชุ่มปาสาที่โกก็ดีเป็นนักเสียสละสร้างเป็นที่สาธารณประโยชน์ไม่รู้ว่ากี่สิบแห่งอย่างนี้ท่านหัายไหลเหล่านั้นก็โดนดีจากพวกเอาทาอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าตัวท่านเองท่านก็ยิ้มเสมอไหมือกันใครจะด่าจะว่าจะนินทาท่านก็ยิ้มท่านก็มีความสุขใจแต่คนที่นินทาว่าร้ายเกิดความทุกข ถึงกับความวีบัติได้ก็มากมายมันเป็นอนว่าผลแห่งอาธรรมย่อรรมทำให้บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์เป็นเรื่องของเขาตอนนี้ก็มาพูดกันจะพูดเรื่องอาหาเรปิโกได้สัญญาแล้วไปกันยังไงก็สักก็ไม่รู้ใน,นพูดให้ฟังเป็นอนุว่าธรรมะสี่อย่างในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนแก่คนฉลาด ้าว่าใครยังคิดไม่ออกก็จงอย่าเอาไปใช้นะมันจะหนักใจปเปล่าๆถ้าความนิยมเกิดขึ้นมามารายเห็นด้วย้วก็พาให้ทราบถึวว่าท่านเกือบจะเข้าพระนิพพานอยู่แล้วเป็นอันว่าในเรื่องนี้องค์สมเด็จพระบระธีพแก้วให้พิจารณาแบบนี้คือว่าเวลาที่เห็นอาหารเข้าเมื <c oughs> ่อใครเกานำอาหารมาให้คนดี ในเราจะปรุงบริโภคก็ดีองค์สมเด็จพระจินสีทรงรัดว่าจงอย่าติดในรถของอาหารจงอย่าติดในกลิ่นของอาหารจงอย่าติดในสีของอาหารว่ารถของอาหารนี่ดีรถเลิศเป็นที่ชอบใจอย่างนี้ถ้าไม่มีแล้วบริโภคอาหารไม่ได้ยานี้เขาีกะ่าติดในรถอาหาร บางรายก็ติดในกลิ่นของอาหารอาหารประเภทนั้นมีรสเสมอกันแต่กลิ่นมันไม่เหมือนกันต้องเติมน้นนิดต้องเติมนี่หน่อยให้กลิ่นจะนั้นมันมีจริงจะกินได้ <c oughs> บางท่านรสด,ดีแล้วกลิ่นดีแล้วแต่สีมันไม่สวยจะต้องปรุงสีก็อาหารให้เป็นประเภทนี้จริงจะกินได้รวมความแล้ว เป็นอันว่าคนประเภทนั้นไม่รู้เรื่องราวตามความเป็นจริงเพราะว่าอาหารจะมีรสดีก็าตามจะมีสีดีก็าตามจะมีกลิ่นดีก็าตามเรากินเข้าไปเท่าไรไมันก็แก่ทุกวันไม่มีอาหารประเภทใดที่ช่วยช่วยบุคคลไม่กลายเป็นคนแก่ไม่มียิ่งกินเท่าไรก็ยิ่งแก่ยิ่งเลือกอาหารมากเท่าไรก็ยิ่งแก่เร็วเท่านั้น แกเร็วเพราะอะไรเพราะใจมันไม่สบายาเห็นอาหารมีกลิน่นมีสีมีรสเป็นที่ไม่ชอบใจอารมณ์ใจมันก็เป็นทุกข์อารมณ์ใจเมื่อเกิดอาการงุนงานเ <c oughs> มื่อความงุนงานความไม่สบายใจเกิดขึ้นร่างกายมันก็สุดโทมเพราะความไม่พอใจมันเป็นไฟเผาผลาญตามที่กล่าวมาแล้วในพรหมวิหารสี่ ต้องนีสิมันสังหารตัวเองในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาหารทุกประเภทจะเป็นอาหารพิเศษในเมืองมนุษย์ตใดก็ตามหรือว่าจะเป็นอาหารทิพย์ก็ตามกินแล้วก็แก่เหมือนกันกินแล้วร่างกายมันก็มีโรคเหมือนกันกินแล้วมันก็ยังป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกันกินเข้าไปแล้วมันก็ตายเหมือนกัน ในเมื่อสภาวะของอาหารมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เราจะไปนั่ง,ลงหลงไหลไฝ่ฝันในรสอาหารเพื่อประโยชน์อะไรในสำหรับอาหารเในปฏิโกฏิสัญญานี้ในตอนตอน้นท่านสอนบอกว่าจงอย่าถือในรสจงถืออย่าถือในสีจงแต่ถือในกลิ่นเราจะกินเพื่อย,ยังอัตภาพให้ทรงอยู่เท่านั้นเพราะร่างกายมันต้องการอาหาร <c oughs> ที่องค์สมเด็จพระพตามานทรงตัดว่าสเพสตาอาหารรติกาว่าร่างกายเขาสัตว์ทั้งหมดต้องมันอยู่ได้ด้วยได้เพราะอาหารอยู่ได้ด้วยเพราะอาหารถ้าขาดอาหารเสร็จแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ตอนนี้ที่ยมที่มันยังทรงตัวอยู่นี่ยังไม่ถึงเวลาที่มันจะตายถ้าไม่มีอาหารนเปรยเข้าไปไขมันมันก็มีทุกขเวทนา คือร่างกายธาตุสี่ไม่สมบูรณ์กันถ้าไม่กินอาหารเข้าไปแล้วก็ไอธาตุดินมันก็หย่อนถ้าไม่กินน้ําธาตุน้ํามันก็หย่อนออาหารมันก็มีธาตุน้ำแต่รีกว่าทั้งธาตุน้ําและธาตุดินต้องคนเป,นปอนเข้าไปธ <c oughs> าตุลมลมไม่ใจจัดว่าเป็นผัสสะอาหารถ้าไม่มีถ้าขาดตกบกกร่องก็ตายไปเลยแต่ว่าย่อหย่อนร่งางกายก็ไม่เป็นเรื่องก็ต้องการอาหารไม่กัน ผัสสาหารคืออารมณ์ที่กระทบอากาศถ้ามันไม่มีมันก็เจริงเหมือนกันมโนสังเจตนาหารอารมณ์ของใจถ้ากระทบกระทั่งกับอาหารที่มันแถลงคือสิ่งที่ไม่ถูกใจอยู่เสมอมันมันก็มันก็พังเหมือนกันความสุขไม่มีมีแต่ความทุกข์นี่เราจะปรับปรุงมโนสังเจตนาหารก็ปรับปรุงที่ใจของเรา ใจของเราก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของธรรมดาโลกนี้ที่เกิดมาจะพ้นจากโลกก็ทำไม่ได้มีลาบลาบมีแล้วลาบก็เสื่อมได้ยศมันแล้วเลือกก็เสื่อมมีนินทาก็มีสันเสริญมีสุขก็มีทุกข์เมื่ออะไรไม่เกิดขึ้นก็ทําใจวางเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานี่เป็นอันว่ามนโนสันเจตนาหาันมันก็สมบูรณ์ใจสบาย ไม่ว่ากันถึงกวาวลิงเวลาอาหารอาหารคือคําข้าวคืออาหารที่บริโภคเข้าไป <c oughs> จะเป็นข้าวเป็นกาแฟเป็นขนมปังเป็นกน๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรก็ช่างเถอะท่านเรียกว่าอาหารที่กินเข้าไปเรียกว่าก,กวาวลิงเวลาอาหารอาหารส่วนนี้มีความสําคัญองค์สมเด็จพระพักวันกล่าวว่ามันเป็นของปฏิกูลจงจะหลงในมันเพราะอะไรพืชพันธุ์ทั้งหมด ที่เรากินเข้าไปมีผักมีข้าวมีหญ้าเมีอแล้วก็ตามเธอะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมาจากไหนมันมาจากความสกปรกเราจะเห็นได้ว่าปุ๋ยที่ให้กับพืชผักพืชพันธุ์ัญ้าหารทั้งหลายไม่ใช่ขอสะอาดมันเป็นของสกปรกเอากันเห็นง่ายๆ <c oughs> ถ้าพืชผักต้นใดหรือชนิดใดก็ตามอยู่ใกล้ส้วม ถ้าเป็นส้นธมธรรมดาที่รากมันจะหยั่งลงมาในส้มได้พืชพันธัญญาหารต้นนั้นจะมีความงกงามอุจาระปัสสาวะที่เราถ่ายลงไปในส้มมันสะอาดและมันสุปกปลกก็จะเห็นว่าสุปกปลกพวกที่ปลูกสวนผักทั้งหลายเขาเก็บอุจาระไว้เป็นประโยชน์อุจาระปัสสาวะนี่เขาเก็บไว้ให้มันเป็นประโยชน์คือเขาไปละลายน้ําแล้วก็ใส่พืชพันธัญญาหาร ไอพืชพันธุ์นั้นหลายเหล่านั้นมันก็ปรากฏว่ามีความงอกงามขึ้นแม้แต่ต้นข้าวที่เราบริโภคเวลานี้ก็ต้องใช้ปุ๋ยเ <c oughs> นือปุ๋ยต่างๆปุ๋ยที่ดีที่สุดก็คือปุ๋ยคอกก็ได้แก่อุจาระของวัวหรอกวายสิ่งนั้นหลายเหล่านี้มันสะอาดจะมันสปกปรกในเมื่อมันเกิดขึ้นมาได้เพราะอาศัยสิ่งสปกปรกและตัวมันเองมันจะสะอาดแล้วสกปรก ในเมื่อที่เวลาเราจะมาปรุงอาหารเป็นเครื่องบริโภคเราก็ต้องมาชำระล้างซยก,ก่อนถ้าไม่ชำระล้างมาซะถ้ามาสะอาดจ,จริงๆเราก็ไม่ต้องชำระไม่ต้องล้างมันบางรายก็ถึงกั้แช่ด,ด่างทับทิมก็มีเพื่อเป็นการทำลายโรคทำลายเหตุของความสกปรกที่มันจะทำให้เกิดโรคกับร่างกายนี่พูดถึงพื้นฐานเดิมมาถึงสัตว์ทั้งหลายเนื้อสัตว์ที่เราต้องการบริโภค สัตว์ทุกตัวมันสะอาดและมันสกปรกมันมีทั้งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมิจาระปัสสาวะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพิจารณาในในร่างกายคือกายยขตานุสติกรมฐทานหรือว่าพิจารณาในธาตุสี่เจนาวัาสัตว์ทั้งหลายก็มีธาตุสี่เหมือนเรามีอวัยวะเหมือนเรามีวจาระปัสสาวะมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเหมือนเรา ในเมื่อเราเคยพิจารณามาแล้วว่าร่างกายของเราสปกปรกนี่ร่างกายของสัตว์มาสะอาดแล้วสกปรกคนและสัตว์ที่บริโภคอาหารอาหารมันเป็นของสปกปรกและร่างกายของคนนั้นสร้างขึ้นมาได้ด,ด้วยของสปกปรกเมื่อสร้างขึ้นมาจะของสปกปรกร่างกายมาสะอาดแล้สกปรกหมด เป็นอนว่ัร่างกายทั้งร่างกายเนี่ยไม่มีอะไรสะอาดเพราะมันสร้างมาด้วยความสกปรกนี่สัตว์ทุกประเภทก็เหมือนกันที่มันจะเติบโตขึ้นมาได้เพราะอาศัยสิ่งสกปรกเป็นอาหารของมัน <c oughs> ในเมื่อมันได้สิ่งสกปรกเป็นอาหารของมันแล้วมันจะสะอาดด้สกปรกมันก็สกปรกบางท่านจะแก้บอกว่ามันก็มาหมดกันสกปรกกันอีตอนที่มาตั้งไฟทําสุกแล้ว ตอนนี้ยิ่งพิจารณาง่ายว่ามันสกรปรกใหญ่เพราะเราขอสกรปรกหลายประการเข้ามารวมกันการปรุงอาหารแต่ละคราวต้องใช้ของหลายอย่างทั้งเนื้อและพืชพันธุ์พืชผักทั้งหลายแล้เครื่องปรุงสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้ไม่เกิดมาจากความสกรปรกเหมือนกันหมด <c oughs> ในเมื่อต่างฝ่ายต่างสปกปรกมารวมเข้าก็เรียกว่าประมวลการสปกปรกเขไว้เมื่อประมวลการสปกปรกเขไว้แล้วเอาไฟไปตั้งไฟบอกว่าทําลายล้างความสกปรกนะั้นมาความจริงไม่ใช่ความร้อนของไฟอาจจะทําลายโรคบางอย่างที่มีอยู่ในอาหารนั่นคือเชื้อโรคบางอย่างให้สลายตัวไปได้แต่ว่าความสกปรกมันเพิ่มขึ้น อย่างผักตั้งหลายนี่มันมีสีเขียวยังสดใสหยิบมาแล้วมันไม่มีอะไรเพื่อนมือมากนักจะมีก็เพียงฝุ่นละอองที่ติดที่ติดมันมาเพื่อนมือเราแต่ถ้าพอไปกรอบข้าเป็นอาหารข้าโอ้โหดูไม่ได้เลยมันมีกลิน่นข้าวกลิ่นอะไรตัวไรทุกอย่างเกลือนกลัวก,กันไปหมดติดมือเห็นชัดถ้ามือไปแตะมัน ถ้า,าหากว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสะอาดจริงๆเราก็เห็นว่าจะเวลาบริโภคอาหารแล้วก็ไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างมือแต่อาหารที่เราเห็นว่าอร่อยจริงๆนั่นแหละดีจริงๆพอกินอิ่มเสร็จก็เถอะวิ่งชูดไปตามๆกันที่ว่าวิ่งชูดไปตามๆกันเพราะอะไรก็เพราะว่ามันสกปรก ต้องรีบเข้าห้องน้ำล้างมือร่างไม้ว่ากันจีปาถัไม่เหลือเล่ากันเรียบไม่มาเหลือเอาน้ำล้างไม่พอสบู่ฟอกเอาอะไรตัวอ,อะไรมาฟอกปือฟอกไม้กันเอ,เอาแปรงเข้าไปแปรงฟันเอายาซีฟันเข้าไปทูบวนปากเอายาแก้มเหม็นปากนิตริงเข้าไปอมแล้วก็บ,บ้วนถามบม้วนทําไมก็คลายกลิ่นเหม็นจากปาก ไอ้ใครกลินเหม็นจากปากมันกลินอะไร,ระก็กลิ่นจากอาหารที่เราชอบใจที่สุดที่เรากินมันเข้าไปเป็นอันว่าได้เรื่องที่คราวนี้ได้เรื่องเพราะอะไรได้เรื่องเพราะว่าเราล่อขอสกปรกเข้าไปแล้วนี่ไอ้ของสกปรกหลายๆอย่างเข้ามารวมกันมันก็เพิ่มความสกปรกนี่เห็นแล้วได้ย่างว่าอาหารสกปรก อย่าลืมนะว่าหาเรปฏิโกรละสัญญาพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้สําหรับคนฉลาดเท่านั้นคนโง่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้ถ้าโง่จริงๆโง่งําเหือกแล้วก็ท่านสอนเฉพาะอนาปานุสติกรรมฐานเท่านั้นให้กําหนดรูดลมให้ใจเข้าออกอย่างเดียวไม่เคยสอนภาวนาและพิจารณามายัางไงทั้งหมดไม่มี ตำรานั่นองค์สมเด็จพระบรมสุคตคนประเภทดันถ้าไม่สอนอย่างอื่นเพราะท่นานทราบดีว่าถึงซื้อขืนสอนแกไปแกก็กลุ้มใจดีไม่ดีแกด่าครูด้วยมันจะช่วยแกมีความชั่วมากขึ้นแต่ว่าแกมีความชั่วมากขึ้นก็จะสร้างความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นเมื่อมีแกมีความเร่าร้อนเกิดขึ้นเมื่อจะ,ะเวลาจะตายก็มีอบบยภูมิเป็นที่ไปเรื่องตายไม่ต้องพูดกัน พอตายแล้วพูดไปคนตามฟังคนฟังตามเห็นไ้อยากเว้นไว้แต่ท่านที่กําลังฝึกมโนมยิธิอยู่เวลานี้ <c oughs> แล้วก็เริ่มได้กันหลายคนแล้วีเพียงแค่อบรมกันแบงสามครั้งเท่านั้นเพราะเราไม่อบรมกันทุกวันก็รู้สึกว่าไปท่องเที่ยวเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าเป็นความจริง ถึงแม้ว่ายังไม่มีการคล่องตัวจะไปได้เพียงค่อยาชั่วเห็นของทั้งหลายเหล่านั้นได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังดียังมีโอกาสสอบสวนคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระชินสีนี่คนฉลาดประเภทนี้พระพุทธเจ้าสอนชั้นยอดคืออารมณ์ของพระนิพพานเมื่อคนฉลาดแต่องค์สมเด็จพระบรม,มโลก,กนาถให้อารมณ์พระนิพพานเลย อย่างอาหารเรปฏิกรสัญญาธาตุสี่มรณานุสติกรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปสมานุสติกรมฐานถือพระนิพพานเป็นอารมณ์เห็นไหมละ่ะท่านไม่ได้สอนทรงเดชท่นนี้การที่พูดมาน,นี่สําหรับคนที่ยังเข้าใจไม่ถ็งไม่ถึงอ่ะก็อย่าเพิ่มเป็นกลุ่มวางสิอย่าไปสนใจไปสนใจเฉพาะกรมฐานกองใดกองหนึ่งมันมีตั้งสี่สิบกองในกรมฐานสี่สิบ เลือกเอาเป็นที่พอใจที่พอที่ท่านจะแบกได้เป็นอันว่าในเมื่อเราพิจารณาเป็นอาหารเรปฏิกรัญญาในอาหารเวลาที่จะบริโภคเข้าไปก็อย่าไปติดใจคิดว่านี่มันของสกปรกเราไม่มีอารมณ์ติดในมันในเมื่อเราไม่รมไม,ไม,ม่ไม่มีอารมณ์ติดในมันแต่ทําไมเราต้องกินก็กินเพย่อยอาภาพให้ทรงตัวเพราะยังมันยังไม่ตาย ยังไม่ถึงเวลาตายถ้าไม่ให้มันแล้วมันเกิดอาการกระสับกระส่ายความไม่สบายกายเกิดขึ้นใจที่มันยังเกาะอยู่กับกายมันก็พลอยไม่สบายด้วยเหมือนกับคนที่นั่งไปในเรือถ้าเรือมันถูกซึ่งคลงคนก็พลอยเวียนหัวไปด้วยฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังกายปลนเปืดอมันเข้าไว้ก่อนแต่ว่าไม่ติดในมันเราจะไม่คิดว่ามันกับเราจะอยู่คู่กันตลอดทั่วฟ้าดินสลาย มีความรู้สึกอยู่ว่ามันมันจะต้องตายสักวันหนึ่งเมื่อพิจารณาอาหารเป็นของสกปรกก็มาพิจารณาร่างกายว่าร่างกายของเราเมื่อกินของสกปรกเข้าไปแล้วมันสร้างร่างกายของเราขึ้นร่างกายของเราจะสปกปรกจะสะอาดก็ยเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสปกปรกให้เมื่อร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสปกปรกเราจะพอใจมีมันต่อไปหรือไม่ สิ่งใดที่เป็นของสกปรกเราไม่ต้องการชั้นใดร่างกายของเหานี้ที่สร้างขึ้นมาด้วยอาหารสกปรกเราก็ไม่ต้องการชั้นนั้นถ้าเราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้เราจะทำยังไงโอ้อันนี้ตัดง่ายเหลือเกิน <c oughs> เราก็พิจารณาต่อไปว่าร่างกายนี้นอกจากจะสกปรกแล้วมันก็มีสภาพไม่เที่ยง เพราะอะไรเพื่อเกิดขึ้นมาก็เสื่อมไปเทียนน้อยดันน้อยสุดทมไปในที่สุดก็เป็นนัตตาสลายตัวถ้าจิตใจเรายัางยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็จะสร้างความทุกข์ให้เกิดไม่ได้สร้างความสุขมันสร้างความทุกข์นี่เราก็จะยึดถือมันเพื่อประโยชน์อะไรหรือว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสอนเราแล้วถ้าเราก็มีปัญญานี่ คนนี้พอใจในกรรมฐานสี่อย่างตามที่กล่าวมาในด้านของพุทธ,ธจริตคนประเภทนี้เป็นคนมีปัญญาก็มานั่งพิจารณาความจริงจากร่างกายของเราว่าวันหนึ่งวันหนึ่งมันมีความสุขเท่าไรมันมีความทุกข์เท่าไรอาเอาเฉพาะในเรื่องในร่างกายของตัวกิจภายนอกอยังไม่ต้องพูดกันกิจภายนอกที่มันทําให้ร่างกายมีความลําบากทําให้จิตใจมีความลําบากมันมากมายกายกอง เอาแต่เรื่องในตัวเราเท่านั้นเต้นขึ้นมาเช้าถ้าเราไม่ล้างหน้าเราไม่แปรงฟันมันมีความรู้สึกยังไงแล้วคายกลิ่นเหม็นจากปากหน้าตามั่เกิดกลางอาการไม่พอใจอาการลำคายเกิดขึ้นมันไม่เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์เต่นขึ้นมาช้าปุจจาระปัสสาวะถ้าไม่มีโอกาสไปขับถ่ายไม่มีไม่มีโอกาสไปขับถ่าย มันต้องถูกทรมานใจมันเป็นความสุขและความทุกข์ตื่นขึ้นมาเช้าถึงเวลาตอนสายในเวลาอาหารถ้าเราไม่ได้บริโภคอาหารมันสุขแ้ามันทุกข์ทั้งๆท,ที่เราบริโภคอาหารอยู่อย่างนี้ร่างกายก็แก่ลงไปทุกวันทุกวันความเสื่อมโทรมของร่างกายกําลังไม่ดีหูไม่ดีตาไม่ดีฟวานจำก็ก็พันเฟนืินเรื่อน ลอยเลื่อนไปอย่างนี้มันแนอาการของความสุขและความทุกข์เมื่อความป่วยไข่ไม่สบายเกิดขึ้นมันแบ่งการของความสุขและความทุกข์ถ้าหากว่าเรายังติดอยู่ในคนอื่นติดของอยู่ในของอื่นมันเป็นที่รักแตก่เราต้องพัดพราดจากของรักของชอบใจมันเป็นความสุขและความทุกข์ ถ้าเราคิดว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเรามันตายจริงๆมันจะตายขึ้นมามันเป็นอากายของความสุขหรือความทุกข์ถ้าขึ้นชื่อว่ามันก็เป็นความทุกข์ทั้งหมดถ้ามันทุกข์อย่างนี้เราจะพอใจในร่างกายเพื่อประโยชน์อะไรองค์สมเด็จไปจอมไตรชนซีทางไว้แล้วว่าเราต้องการพ้นจากความทุกข์เศรษฐกิจทั้งความทุกข์ไม่ต้องเวียนว่ายในวัดนับนตายเกิดในวัดตา นั่นก็คือทิ้งขันห้าที่อย่างเดียวคำว่าทิ้งขันห้าก็เรียกว่าวางจิตเป็นสังขารุเปขาียายนไม่ยึดถือว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราไม่ยึดถือร่างกายของบุคคลอื่นว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วก็ไม่ยึดถือสุขสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเราทําจิตใจให้ไปให้วางเฉยเป็นสังขารุเปขายาน วางภาระทั้งหมดไม่กําหนดว่าอะไรเป็นเราเป็นของเราทั้งหมดไม่อยากจะตายก็เชิญตายอยากจะป่วยก็เชิญป่วยอยากจะแก่ก็เชิญแก่อยากจะพังก็เชิญพังแค่นี้ก็สบายอรบรรดาท่านพุทธบริษัททัานหลายผู้รับฟังเป็นอันว่าอาหาเรปฏิกลสัญญาฟังมาทั้งสมถะและภาวะวิปัสนาญาณอารมณ์จิตของท่านจะเข้าถึงระดับไหนมันเป็นเรื่องของท่าน อตาตมาก็ถือคําว่าคาตาโรตุตถาคตาในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าตถา,าคตเป็น,นเพียงผู้บอกชั้นใดอตาตมาก็เป็น,นเพียงผู้บอกฉันนั้นผลที่ท่านทังหลายจะพึงได้ก็ได้โดยสายตัวตนเองเป็นสําคัญสําหรับวันนี้หมดเวลาเสร็จแล้วขอลาก่อนขอความสมหวังขบันดาพานันธุพุทธศาสนิกชนนั้นหลายที่ตั้งใจไว้เพื่อมากผลโงได้กับจิตใจของตนนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสวัสดี